ก็จะเป็นไม้คู่นี้ครับผม อันนี้เสียบ ทรงสูงเอาไว้ให้ ก็ต้น คนละต้นแต่ว่าตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกัน เสียบทรงสูงเอาไว้ให้นะครับผม อยู่ที่สามร้อยรวมส่งทุกอย่าง ก็ ที่เทพนาก็ต้นเดิมนะ อันนี้แบบ แบบฟอร์ม ฟอร์มประมาณนี้แหละนะฟอร์มแบบนี้ กำลังออกช่อดอกมา อันนี้ก็อีกฟอร์มหนึ่งเป็นไม้สองฟอร์ม พวกนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบบาท อันนี้ไม้จะใบร่วงนะ อันนี้เป็นไม้ซื้อมานะใบร่วงช่วงที่ใบร่วง อันนี้เพชรนาที่ที่ลอกกิ่งด้านข้างออกนะ ตอนแรกว่าจะเอาไว้เสียบ แต่ก็ไม่ได้เสียบก็เลยปล่อยเลย แต่ฟอร์มข้างบนได้สวยดี อันนี้เป็นเพชรนาเสียบจริง เพชรนาเกสรแบบนี้นะ อันนี้ใช้ตอลูกผสมจากญี่ปุ่นมาเสียบ หากผ่านวันนี้ไปก็ต้องเอาไปตัดทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็สามร้อยครับผมคู่นี้ เอาแค่ต้นนี้คืนกับค่าส่งต้นนี้ ต้นนี้ก็ซื้อมาสองร้อยแล้วนะซื้อมาสองร้อยแล้ว ก็เอาไปสามร้อยก็แล้วกัน แต่ว่าต้นนี้เป็นของผมทำเองก็เลยไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับผมมาเท่านี้นะของเช้านี้เดี๋ยวมีอะไรจะมาถ่ายให้ดู อันนี้เป็นไม้ที่ขีดเมื่อคืนนะ เดี๋ยวต้นนี้มีดอกมาก่อนแล้วแหละ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ